Carry emotion,
สวัสดีค่ะ นาเดียนะคะ MDRT 2024 ค่ะ
the weight of the ocean.
แล้วก็วันนี้นาเดียอยู่ ที่แวนคูเวอร์ประเทศแคนาดานะคะ
Keep climbing mountains,
ซึ่ง
too blind to see.
นาเดียติด MDRT เป็นปีแรกค่ะ แล้วก็
It's not getting you closer
สิ่งที่สำคัญเนาะหรือว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอะ ติด MDRT นั่นก็คือนาเดียมีความฝันว่า
to where you wanna be. Life, the weight on your shoulders,
ถ้าเราจะเป็นที่ปรึกษาการเงินเราต้องเป็นที่ปรึกษาการ เงินที่แตกต่างนะคะ
trying to put it down.
ที่แตกต่างทางนี้ก็
You fall and you break, you got battles to take on, but you figure it out, yeah.
คือเราอะ มีสิทธิ์ที่จะให้ ลูกค้า มีบริการที่ พิเศษมากกว่าคนอื่น และในมุมของนาเดีย
You fall and you break, you got changes to make now.
เองนะคะนาเดียอยากเป็น top 1% ของโลกนั่นก็คือการที่เราได้มาอยู่ใน
See the light at the end of the tunnel
บรรยากาศของคนที่เก่งๆทั่ว
is right there now, just look up and follow.
โลกในเวทีนี้ด้วยกันค่ะ
Take a step at a time, babe, I'm with you
และการที่เรามาที่ แวนคูเวอร์นะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละคือชีวิตที่เราต้องการ
all the way. So baby, get up, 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 up.
คือไลฟ์สไตล์ที่เราอยาก เป็น ได้เที่ยว ได้เจอผู้คน
Now don't you stay down, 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 down.
มากมาย ได้ความ รู้ และได้นำการสัมมนาครั้ง
Now lift yourself up, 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 up.
นี้ค่ะกลับไปปรับปรุง พัฒนาตัวเอง เพื่อให้เราอ่ะดี
Baby, baby, get up, baby, get up.
ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะทำ MDRT เพื่อที่จะไปไมอามี่ในปี
Brighter shining, darker sky, yeah.
2025 ด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
Used to be hiding behind your fears, but from my perspective,